กลับมาที่วงการบันเทิงฝั่งเกาหลีกันบ้างนะครับ
ครับ
ล่าสุดมีการเปิดตัวบอยแบนด์น้องใหม่
อืม
ภายใต้ชายคาในค่ายของหนุ่มเรนนะไปดูหน้าค่าตากันหน่อยนะครับ
ครับ
ในที่สุดครับก็ได้ทราบกันแล้วสำหรับประเด็นปริศนาที่เรหรือว่าชองจีฮุนครับได้แย้มเอาไว้ก่อนหน้านี้จนทำเอาหลายคนเนี่ยคาดเดากันไปต่างๆ นานาโดยเฉพาะประเด็นที่ว่าน่าจะเกี่ยวกับทายาทคนที่3นะแต่งานนี้หลายคนก็ทายถูกครับ วันนี้คือการเปิดตัวทายาทในวงการบอยแบนด์น้องใหม่หน้าใส ชื่อว่าวง CIIPHER เนี่ยประกอบด้วยสมาชิก 7 คนด้วยกันครับ ซึ่งจากโพสต์ของเรนเนี่ยบอกว่า CIIPHER ครับเป็นบอยแบนด์วงแรกจากสังกัด Rain Company ครับโดยแฟนๆ สามารถติดตามแล้วก็ไปทำความรู้จักหนุ่มน้อยกลุ่มนี้ได้นะครับในคลิป Reality Series episode ใหม่ของทางช่อง YouTube ของ Rain ครับ โดยก่อนหน้านี้ครับ เมื่อปี 2009 เนี่ย Rain เองก็เคยปลุกปั้นบอยแบนด์นะ M Black นะภายใต้สังกัด J-Tune Camp นะซึ่งโดดเด่นกับสไตล์เพลง แล้วก็โชว์ที่แปลกใหม่ทรงพลัง น่าสนใจนะว่ามาถึงเนี่ยคิวของ CIIPHER แล้วจะปลุกปั้นออกมาในทิศทางใดครับ
อืม